สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมา reaction เพลงใหม่ของ 4EVE นะคะ ที่ชื่อเพลงว่าคิดคิดนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ
ทำไมถึงชอบมาไกลกัน ทำไมต้องทำให้ใจสั่น ทำไมสายตาเธอมีบางอย่าง
น่ารักมาก
ไม่เข้าใจ เธอเรานั้นเป็นแค่เพื่อนกัน
ป้ายสวยมาก
เธอนั้นไม่ได้ไว้วาง เธอนั้นไม่ได้คิดอะไร
เจ้าหญิงมากเมื่อกี้
Baby, could you please tell me why?
เออ
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง ไม่ต้องฝืนได้ไหมแต่ใจเธอมันเรียกร้อง
ชอบท่อนป้ายมาก
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ
โอ้
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
ชอบท่า
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
คือ ฟังเรานึกถึงแบบ กามิกาเซ่
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
มากๆท่าเต้นนู่นนี่นั่น นึกถึงวงอะไรอ่ะแบบ สวีทเดียว ยังไม่ได้ดูเลยว่าใครแต่ง
ทุกอย่างที่เห็นฉันเชื่อ ยังไงก็มากกว่าเพื่อน ถ้าเธอจะบอกไม่คิดอะไรฉันว่าคงไม่ใช่เรื่อง
You know it's hard to try to keep it in my mind ไม่อยากจะเจ็บอย่ามัวแต่เก็บ
ท่อน ต่อ ก็ดีเมื่อกี้
Just show me how you feel inside.
อ่า
แม้ไม่พูดออกมาแต่ตาของเธอมันฟ้อง
อุ้ยชอบท่อนป้ายจริงๆนะเว้ย
ไม่ต้องฝืนได้ไหมแต่ใจเธอมันเรียกร้อง
รู้ใช่ไหมว่าไม่ใช่แค่เธอที่รอ ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
สวยมาก
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby, let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
พี่โอหล่อมากอ่ะ
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียว
อุ้ย
คิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉัน
ชอบฉากนี้ ชอบฉากนี้ พันสวยมากเมื่อกี้อ่ะเออดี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 
ให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
อุ้ย
คำบางคำที่เธอยังเก็บไว้ให้ฉันฟังเธอนะ
สวยอ่ะ คืออะไรอ่ะ
เธอเองก็รอตลอดมาจะฝืนตัวเองทำไม แค่กระซิบเบาๆถึงความรู้สึกลึกๆที่เธอเก็บอยู่ในหัวใจ
ทุกคนได้ การ์ด ไปดูกันดีกว่า
Just say you love me, say you need me ให้หัวใจคุยกันนาทีนี้
โอ้โห
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
อาอายเมื่อกี้แบบโอ้โห หูเคลือบทอง
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
โอ้ย โอ้ โอ้ยดีมาก โอ้ยโคตรดีอ่ะเพลงดีมาก เฮ้ย ยังไงสิ เออ เดินเชิดกลับเลยอะ
ที่เธอคิดฉันคิดคิดว่าใจเราตรงกัน
เรื่องเมื่อกี้ที่ยังไม่ได้พูดไปก็คือเรื่องชุดนะคะ
คิดแค่ไหนฉันว่าคงจะไม่ต่าง Baby let me know now ว่าใจเราไม่ต่างกัน
ส่วนตัวชอบชุดนี้มากๆ เลยแต่จริงๆคือสวยหมดเลยสวยทุกชุดแบบ เรื่องสไตลิสต์4EVE นี่คือแบบ สุด
คิดฉันคิดว่าไม่คิดไปคนเดียวคิดแค่คิดมันก็คงจะไม่ทันถ้าเธอรู้สึกแบบฉันให้หัวใจเธอพูดมันได้หรือเปล่า
โอเค จบแล้วนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่ดู MV เสร็จไปแล้วประมาณ 3-4 รอบนะคะ คือแบบว่าชอบเพลงนี้มากๆ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนที่ชอบสไตล์เพลงแบบนี้อยู่แล้วอะแล้วโอ้โห คนแต่งคือพี่แอมอะเมื่อกี้ไปดูมาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดก็คือพี่แอมแต่งเพลงมาแรกของที่เหลือใช่ไหมคะ แล้วคือส่วนตัวเราชอบเพลงนั้นมากๆ คือฟังแล้วร้องไห้ทุกครั้งเอางี้ดีกว่า ใช่ แล้ว ถ้าพูดถึงเสียงร้องก็จะแบบว่า ส่วนตัวชอบเสียงร้องของ ฝ้ายมากที่สุดอยู่แล้ว ชอบเสียงแบบนั้นมาก ชอบเสียงแบบฝ้าย แล้วพอมาเป็นท่อนนั้นอะคือเราชอบท่อนที่ฝ้ายร้อง แล้วเป็นเสียงฝ้ายอีกแล้วคือแบบโห โคตรดี โคตรดี แล้วก็จะมีท่อนหนึ่งที่เป็นท่อน bridge หรือเปล่า ที่ ตอนจบท่อนเป็น I High Note ใช่ไหม แล้วก็ต่อด้วยแฮนนา เป็นเสียงแฮนนาแบบ แล้วก็เป็นเสียงพี่ไมค์ต่อคือแบบโห โคตรเพราะอ่ะ ดีมากๆอ่ะ คือ เพลงนี้ไม่มีอะไรติดเลยอ่ะ คือแบบ เนื้อเพลงก็ชอบ MV ก็ชอบ เสียงทุกคนก็ดีมากๆอ่ะ ใช่ เออแล้วเอ้ยชอบฉากนั้นที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนหันไปบอกต่อกันเรื่อยๆอ่ะ ฉากนั้นพันสวยมาก แบบเออ สวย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 ทุกคนสวยมาก ทุกคนสวยหมดเลย ดีมาก โจลินลุคหวานฉ่ำเลย <laughs> โจลินกับฝ้าย ใช่ แล้วก็เรื่องชุดชอบชุดทุกชุด ไม่กี่ชุดนะสองสามชุดสองหรือสามชุด แต่ว่าชอบชุดที่ เป็นชุดสีชมพูแดง ชมพูแดง ใช่ชมพูแดงปะหรือขาวแดง ชมพูแดง ชมพูแดงปะ ไม่รู้ เออใช่ชอบทุกชุด โดยเฉพาะชุดชมพูแดงแล้วกันอะ โอเค แล้วก็แบบ พอไปดูหลายๆรอบอีกที คือเพิ่งสังเกตว่า ตอนที่เป็นฉากเต้นใช่ไหม ไม่ได้ใส่รองเท้า เออดีอะ ไม่รู้ทำไมถึงดีแต่ว่าชอบ ไม่รู้มองแล้วเออมองแล้วมันชอบ เออ แปลกๆ ไม่ อาจจะปกติ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคน พี่โอหล่อมาก สุดยอด หล่อยังไงก็หล่ออย่างนั้นหล่อเหมือนเดิมแล้ว4EVE ก็สวยกันมาก เพลงนี้ดีมากๆ ขอตัวไปฟังอีกสักแบบร้อยรอบพันรอบล้านรอบก่อนได้ไหม โอเคทุกคน งั้นไว้เจอกันเพลงหน้านะคะ วันนี้ขอตัวไปฟังอีกเยอะๆก่อนละกัน ทุกคนช่วยกันปั่นวิวด้วยนะคะ บ๊ายบาย